วันนี้ลูกค้าเยอะ ได้ทานข้าวตอนไหนคะ
นี่เหรอบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองอะไรนะ น่าจะเป็นกระเจียวนะ
เหรอคะ
ครับผม
โอ้โห
ดูก่อนไหมดูกระเจียวก่อนไหม
ก็ดีค่ะ
นี่เหมือนกับมีอะไรโผล่มา
เหรอคะ
โดยน่าจะนะฮะน่าจะผมยังไม่ใช่ยืนยันนะน่าจะ
ดีใจจัง ถ้าเป็นไปได้ดีจังเลยค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยสงสัย
อ๋อ
เนี่ย เอาดูเดี๋ยวก่อนดูไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
อันนี้ศีรษะปกติ เด็กหงายอยู่ เนี่ยเขาดิ้นตลอดเลยรู้สึกไหมยังรู้สึกไหมรู้นะฮะรู้นะฮะรู้นะ
ดิ้นตลอดเลยค่ะ รู้สึก ประมาณ3 สัปดาห์แล้วค่ะ
นี่หัวนะฮะนี่หัว ไม่โชว์โดย น่าจะนะฮะน่าจะแต่ยังไม่ได้ฟันธงนะฮะยังไม่ฟันธง
ค่ะ
ศีรษะ นะโดยประมาณครบกำหนดคลอดโดยประมาณนะฮะ8 เดือน 8ใกล้เคียงกับของเก่าไหม
2 วันค่ะ
ขาดกันนิดหน่อยโอเคขาดกันนิดหน่อยก็ธรรมดา
ค่ะ ตอนนี้ก็ทานได้เยอะขึ้น แต่ปวดขาค่ะคุณหมอ
คงไม่เกี่ยวข้องโดยตรง นวดได้
ค่ะ
หายไปไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นแวบเดียวเท่านั้นเองเห็นแวบเดียว สงสัยนอนหงาย เนี่ยที่สงสัยอยู่ก็คือเหมือนกับมีอะไรโผล่อยู่ตรงนี้ระหว่างขา นี่ขาสองข้างนะเมื่อกี้มีอะไรเหมือนกับมีอะไรโผล่
นี่หนูดูไม่ออกเลยนะคะว่ามันคือตรงอะไรตรงไหนยังไง
นี่ไงขาสองข้างไงขาสองข้างนี่หัวเข่านะนี่หัวเข่านี่คือก้นนะครับนะฮะยืดไปนี่ศีรษะนะฮะนอนหงายอยู่นะฮะหัว
นี่ขาเหรอคะ ค่ะ
ดูไม่ออกเลย
นะฮะนี่กระดูกสันหลังนะฮะ
โอ้โห
นี่ซี่โครงนะฮะ
อืม
นะฮะ นี่หน้าแข้งอยู่ตรงนี้หน้าแข้ง
อืม
นี่งอเข่า เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยวดูอีกทีครับหมอหมอดูอีกทีครับ
หลอกให้ดีใจ เนี่ยหน้าแข้งเขา
ในหมอดูเพศอีกทีครับผมลุ้น
มันยังไม่มันเขาไม่โชว์
ยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
ต้องหลบเลยครับ
ยังไม่โชว์ ไม่โชว์ เห็นแวบๆเท่านั้นเองผมแวบๆในมีแนวโน้มบอกมีแนวโน้ม
แนวโน้มใช่ไหม
แล้วขึ้นกับว่าเขาโชว์ไม่โชว์ด้วยไม่ใช่
ค่ะ
เนี่ยเอาขามันหนีบเลย
อืม แหมนะ
ตอนนี้เขายาวเท่าไหร่แล้วคะ
ฮะ
เขายาวเท่าไหร่แล้วคะ
ทั้งตัวไม่ได้วัดทั้งตัวแล้วเพราะว่าวัดทั้งตัวมันไม่ได้ในจอเดียว
อ๋อ
นะครับแล้วก็โอเควัดศีรษะหน่อยวัดศีรษะกับวัดกระดูก
เขาก็โตขึ้น เขาโตขึ้นแล้วใช่ไหม
โตขึ้นแล้วครับ ไม่ยอมโชว์ละ เมื่อกี้เห็นแวบหนึ่ง แวบหนึ่งเราก็ต้องโอเคเห็นมันก็ เอาไอ้หนูเอา ขยับหน่อย
ไอ้หมอนี่อารมณ์ดีจริงๆเลย โชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อย
เนี่ยเขาไขว้ขาเหมือนกับมือเนี่ยไขว้ขาเนี่ยสมา
ไอ้เหี้ยรู้ด้วย
นั่งขัดสมาธิ
อ่าฮะ
ไม่โชว์
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
17 บวก 8 เดือน 8